สวัสดีครับ ส่วนนี้ก็ของ ผู้ใหญ่บอยนะครับ วันนี้คราวที่แล้วเรามาฉีด แก้ไขเพี้ยที่กินอย่างหนักอย่างแรงนะวันนี้เรามา ดูนะครับ เรามาพ่นกระชากอีก มากับพร้อม ผู้ช่วย อายุ 82 แล้ว ตายกมือหน่อย <laughs> นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ ซูมดูใกล้ๆครับ คราวที่แล้วนะครับ ตรงนี้เพี้ยกิน นะครับหยิกเลยพอเราฉีดไป1 เดือนผ่านมาช่วงบน สารที่เราใส่ที่บนเราแทงยอดขึ้นมาได้นะครับ สุดยอดของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ นะครับ2 ต้น 3 ต้นในนี้แทงยอดใหม่หมด ครับส่วนนี้ก็ 20 ไร่นะครับ เราใช้โดรนแต่ว่าเรื่องนวัตกรรมเราเข้ามาช่วย นะครับ ไม่ต้องมาตะพายเป้ฉีด อันนี้อะไรนะตรงนี้นะครับชัดๆแทงยอดใหม่หมดครับ นะครับผลงานของเรา นะครับ สารจุลินทรีย์ม้าสีหมอกครับ สวัสดีครับ